ตอนนี้มีแอปพลิเคชันที่ปล่อยเงินกู้ออนไลน์จำนวนมาก บ่อยครั้งที่มิจฉาชีพใช้แอปเงินกู้เหล่านี้มาล่อลวงให้เราหลงเชื่อค่ะ มักจะใช้คำโฆษณาที่ชักจูงทำให้การกู้เงินดูเป็นเรื่องง่าย เช่น อนุมัติไวใน สิบถึงสิบห้า นาที ติดแบล็คลิสต์ก็สามารถกู้ได้ ผ่อนจ่ายได้รายเดือน ให้วงเงินที่สูงเป็นต้น ตำรวจสอบสวนกลางเตือน แปด พฤติการของแอปเงินกู้ออนไลน์นอกระบบดังนี้นะคะ หนึ่ง สร้างแอปพลิเคชันสำหรับเปิดเงินกู้ที่ดูน่าเชื่อถือ สอง สามารถเข้าถึงข้อมูลรายชื่อผู้ติดต่อ รูปภาพ วีดิโอ ข้อมูลโซเชียลมีเดียในโทรศัพท์ จากการที่โหลดแอปพลิเคชันลงในโทรศัพท์มือถือค่ะ สาม เรียกเก็บเงินเพื่อเป็นค่าค้ำประกันหรือค่ามัดจำ สี่ ดอกเบี้ยมีอัตราที่สูงกว่ากฎหมายกำหนด ระยะเวลาชำระไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ ห้า ใช้คำพูดที่ไม่สุภาพ มีการด่าข่มขู่หากไม่ทำตามเงื่อนไข หก ได้รับเงินกู้ไม่เต็มจำนวน โดยอ้างว่ามีการหักค่าบริการค่าธรรมเนียม อาจหักสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ปล่อยวงเงินกู้สูงกว่าที่ขอเพื่อเรียกเก็บคืนเงินต้นรวมดอกเบี้ยที่สูงค่ะ แปด ส่งข้อความไปข่มขู่กับบุคคลในรายชื่อผู้ติดต่อในโทรศัพท์ หรือมีการโพสต์ประจานผู้กู้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพื่อให้รีบมาชำระเงิน พฤติการเหล่านี้ล้วนเป็นความผิดตามกฎหมายทั้งสิ้นนะคะ หากท่านกำลังตกเป็นเหยื่อของขบวนการแอปเงินกู้ออนไลน์ สามารถเข้าแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุได้ค่ะ หรือหากต้องการคำแนะนำหรือแจ้งเบาะแสสามารถติดต่อศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ซี ที ดอท โพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าเก้าเก้า ค่ะ